สวัสดีครับ หลังจากที่ผม สร้างบ่อปลาคาร์ฟนี้ขึ้นมานะครับ ก็ครบ สี่ ปีแล้วนะครับ บ่อนี้สร้างตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบ สี่ ปีพอดีครับ และแล้วก็มาถึงจุดที่ต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ครับผม ติดตามรับชมกันเลยครับ สาเหตุที่ผมต้องทุบในส่วนของน้ำตกทิ้งนะครับ เนื่องจากว่า น้ำตกที่ผม ออกแบบทำไว้เนี่ย มันจะยื่นนะครับ มีส่วนที่ยื่นลงไปในน้ำนะครับ ส่วนนี้เองนะครับที่เป็นอันตรายต่อปลาคาร์ฟที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เนื่องจากว่า เวลาปลาคาร์ฟนะครับ เวลาเขาว่ายหรือว่าเวลาเขาไล่กันหรือว่าแย่งอาหารนะครับ เขาก็จะมาชนในส่วนที่เป็นปูนที่อยู่ใต้น้ำนะครับ และยิ่งในส่วนของใต้น้ำตกผมนะครับ ผมได้ ใส่ ท่อออกซิเจนนะครับ หรือว่าออกซิเจนบาร์เอาไว้นะครับ ที่เห็นอยู่ ตรงข้างล่างนะครับ ซึ่งมันก็จะมีออกซิเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มีแรงดันน้ำทำให้ปลาเนี่ยจะมาเล่นกันอยู่ใต้น้ำตกนะครับ เวลาเขากินอิ่มหรือว่าเวลาเขา ไม่ได้กินแล้วนะครับ เขาก็จะว่ายวนเวียนในบ่อ และก็มีหลายครั้งเลยนะครับ ที่ว่ายมาชน น่าจะเป็นชนหินนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำตกนะครับ นี้ให้ดูเหล็กนะครับ ที่ใช้ในการ เททำฐานรองรับ หินน้ำตกนะครับ ก็จะต้อง รื้อทิ้งหมดนะครับ เจียแล้วหรือตัดทิ้งนะครับ และระหว่างที่ เราเอาน้ำจากในบ่อทิ้งนะครับ ก็นี่แหละครับ เจอสัตว์ประหลาดหนึ่งตัวนะครับ มาพูดถึงการทำน้ำตกในบ่อปลาคาร์ฟนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ เพื่อความสวยงาม แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือว่า อย่าให้ยืดลงไปในน้ำนะครับ ก็คือว่าตรงฐาน ปูนนะครับ ที่รองน้ำตกนะครับ หินน้ำตก ให้เอาไว้ข้างบนเลยนะครับ ฝากไปเลย ไปแล้ว คือถ้าผม ออกแบบให้น้ำตกเนี่ยอยู่บนขอบ บ่อปลาคาร์ฟเลยเนี่ย ผมก็ไม่จำเป็นต้องรื้อนะครับ แต่ การออกแบบของผมนั้นผิดพลาดไปนะครับ ด้วยความที่เรา ไม่มีความรู้นะครับ ไม่เชี่ยวชาญ คือเพื่อความสวยงามอย่างเดียวครับ ตอนที่ออกแบบไว้ก็คือให้ น้ำตกเนี่ยเขาเหมือนกับว่าอยู่ในน้ำด้วยเพื่อความสวยงาม แต่นั่นก็เป็นดาบสองคมนะครับ ก็คือ ในส่วนปูนหรือหินที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย เวลาปลาเขาว่ายนะครับ เขาก็จะว่ายมาชนนะครับผม
ไม่น่าทุบเลย ทุบก็ทุบมาก่อเอง
<laughs> ช่างแซวนะครับ คือช่างชุดนี้เป็นชุดที่สร้างบ่อนี้นะครับ ให้ผมนะครับ เป็นชุดเดิมนะครับผม เป็นชุดที่ผมให้เข้ามาต่อเติมบ้านหรือว่ารับงานอยู่ตลอดเลยนะครับ แทบทุกปีนะครับต้องเจอกัน อันนี้ก็ครบรอบปีที่สี่ในการสร้างบ่อปลา ก็ เขาก็มาทำการรื้อน้ำตกครับ ก็แซวนิดหน่อยครับ ไม่น่าทำน้ำตกไว้ดีเลย สุดท้ายก็มาทุบทิ้งฮะเข้าสู่วันที่สามนะครับ ทำงานเร็วมากนะครับ ทำการปูกระเบื้องแล้วนะครับใช้เวลาแค่สามวันเองนะครับ ในการทำตัวม่านน้ำตกหรือว่าม่านน้ำล้นนี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็เริ่มเคลียร์หน้างานเคลียร์บ่อทำความสะอาดบ่อแล้วนะครับ รวมทั้งล้างช่องกรองให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดนะครับผม เข้าสู่วันที่สี่ของการปรับปรุงแล้วนะครับ แต่วันนี้วันที่สี่ช่างไม่เข้านะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ ผมก็เลยตากบ่อทิ้งไว้ทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ แดดร้อนๆ จนกระทั่งตอนเย็นๆนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ผมก็เริ่มเปิดน้ำนะครับ ลงไปในบ่อเพื่อทำการแช่น้ำทิ้งเอาไว้นะครับผม จากห้าโมงเย็นถึงแปดโมงเช้านะครับ ของวันรุ่งขึ้น ได้น้ำแค่ครึ่งบ่อเองครับผม เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับ แต่สำหรับช่างเนี่ยคือวันที่สี่ ก็เข้ามาติดตั้งลิ้นน้ำตกสแตนเลสนะครับ ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หลังจากที่ทำการทุบน้ำตกทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นม่านน้ำล้นนะครับ อย่างที่เห็นใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ ในการ เปลี่ยนเป็นม่านน้ำล้น ซึ่งก็เสียเวลาในการรอปูนแห้งแล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็จะรันไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทดสอบนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ที่ทำการทดสอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเคนะครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ผมเปิดปั๊มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ตลงมาปกตินะครับ ไม่รู้ว่าผมจำเป็นต้องปิดไหมนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าน้ำจะไหลทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอให้น้ำเติมในช่องของ เอ่อ ม่านน้ำล้นให้เต็มนะครับ แล้วก็จะได้เอ่อขึ้นมาบริเวณลิ้นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตกลงมา เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า ลงมาแล้วครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ลุ้นมากเลยว่ามันจะออกมาสวยไหม ก็ที่เห็นนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ เพราะว่าม่านน้ำเนี่ย สังเกตว่าจะออกมาได้เต็ม แล้วก็สวยเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีฟองอากาศที่เกิดจากน้ำตกลงมากระทบที่ บ่อเลี้ยงก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนไปในตัวนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเลี้ยงน้ำไปอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ทยอยเอาปลาลงนะครับ ก็โครงการทุบนะครับ เปลี่ยนน้ำตกบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เป็นม่านน้ำล้นก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี แล้วก็เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม